CRV ติดตั้งปุ่มกดสตาร์ทปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ จะมาพร้อมกับรีโมท2ตัวนะครับ มีรีโมททรง Honda เลยนะครับ อันนี้ปุ่มกด ใส่ตรง ฝั่งซ้ายนะครับ รูกุญแจเดิมก็ มีฝาปิดรูไว้นะครับ การใช้งานนะครับ การใช้งานปุ่มกด กดหนึ่งครั้งก็จะเป็นไฟ ACC นะครับ เป็นไฟวิทยุเปิดนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นไฟระบบต่างๆภายในรถ กดอีกหนึ่งครั้งก็ดับ วิธีการสตาร์ทนะครับ เหยียบเบรก อีกหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นการสตาร์ท การดับ กดปุ่ม หนึ่งครั้งก็ดับเลยนะครับ หรือถ้าไม่เหยียบเบรกนะครับ ก็สามารถกดปุ่มสตาร์ทแช่ไว้ ก็สามารถสตาร์ทได้เหมือนกันครับ รุ่นนี้จะสามารถ สั่งดับได้ทั้งที่ปุ่มและก็รีโมทได้ตลอดเวลานะครับ กรณีที่เราขับรถแล้วลงรถ อยากจะดับที่รีโมทก็สามารถกดดับได้เลยนะครับ กดปุ่มเปิดท้ายค้างไว้นะครับ กลายเป็นการดับ ตอนนี้ประตูเปิดแล้ว หรือจะสตาร์ทนะครับ ก็สามารถ กดสั่งสตาร์ทที่รีโมทได้เลยนะครับ ดับด้วยรีโมท ระบบ ล็อกนะครับ ตัวนี้จะมี2ระบบนะครับ ก็จะมีระบบล็อกด้วยตัวเอง กดล็อกเลย คลายล็อกด้วยตัวเอง หรือล็อกออโต้นะครับ ก็สามารถถือรีโมทเดินออกจากรถได้เลย โดยไม่ต้องกดปุ่มนะครับ สังเกตที่ไฟนะครับ ไฟฉุกเฉินกระพริบนี่แสดงว่าล็อกแล้วนะครับ อันนี้คลายล็อก ตัวนี้จะเป็นการติดตั้งแบบปลั๊กตรงรุ่น 100% นะครับ ก็จะไม่มีการตัดต่อสายใดๆทั้งสิ้น รุ่นนี้ถ้าใครสนใจติดตั้งนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ 0926242592 หรือติดต่อทางเพจนะครับ NF ประดับยนต์ ทางร้านเราก็จะมีทั้ง การติดตั้งแบบ ปลั๊กตรงรุ่น แล้วก็แบบตัดต่อสายนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะติดตั้งแบบไหน